สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณวิทย์ครับคุณผู้ฟัง วิทย์เล่าให้ผมฟังว่า วิทย์เป็นคนงานโรงงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในจังหวัดชลบุรีทำงานกะดึกมาเป็น10 ปี โรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรม เป็นโรงงานเก่าที่สร้างมาตั้งแต่ยุค 90 ก่อนหน้านี้เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้ง มีคนงานเสียชีวิตไปแล้ว 3 คน เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อ 15 ปีที่แล้ว คนงานชื่อสมชายถูกเครื่องจักรบดขยี้ตาย เหตุการณ์ที่2เมื่อ 10 ปีที่แล้ว คนงานหญิงชื่อมาลัยตกจากที่สูงเสียชีวิต เหตุการณ์สุดท้ายเมื่อ 5 ปีที่แล้ว คนงานชื่อประยุทธ์ไฟฟ้าดูดตาย หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ คนงานเริ่มเล่าต่อกันว่าในโรงงานมีผีสิง บางคนบอกว่าได้ยินเสียงร้องไห้ในห้องน้ำตอนกระดึก บางคนเห็นเงาดำเดินไปมาในลายการผลิตตอนไฟดับ แต่วิทย์ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เพราะทำงานมานานแล้วไม่เคยพบอะไรแปลกๆ จนกระทั่งคืนหนึ่งในเดือนสิงหาคม วิทย์ได้รับมอบหมายให้ทำงานล่วงเวลา กะปกติจบเวลาเที่ยงคืน แต่คืนนั้นต้องอยู่ต่อจนถึงตี 2โรงงานมืดมิด มีแค่ไฟฉุกเฉินและไฟในลายผลิตเท่านั้น เสียงเครื่องจักรดังก้องไปทั่วอาคาร ทำให้รู้สึกเหงาเหงาเวลาทำงานคนเดียว ประมาณตี 1วิทย์ต้องไปหยิบเครื่องมือที่คลังวัตถุดิบ คลังวัตถุดิบอยู่ในอาคารแยกต่างหาก ต้องเดินผ่านลานจอดรถไป ตอนเดินไป วิทย์สังเกตว่าอากาศเย็นผิดปกติ แม้ว่าจะเป็นฤดูร้อน ขณะที่เดินผ่านลายการผลิตเก่าที่ปิดใช้งานแล้ว วิทย์ได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงเหมือนเครื่องจักรทำงาน แต่พื้นที่นั้นไม่มีไฟฟ้าแล้ว วิทย์หยุดฟัง เสียงดังมาจากมุมมืดของลายผลิตเก่า ความอยากรู้อยากเห็นทำให้วิทย์เดินเข้าไปดู ใช้ไฟฉายส่องไปในความมืด ที่นั่นมีเครื่องจักรเก่าๆที่ถูกปิดใช้งานมานานแล้ว แต่เสียงยังคงดังอยู่ เหมือนมีใครกำลังใช้งานเครื่องจักรนั้น วิทย์ส่องไฟฉายไปรอบๆ ไม่เห็นใครเลย จู่ๆ เครื่องจักรหยุดทำงาน ความเงียบกัดกินบรรยากาศ วิทย์รู้สึกหนาวสั่น เป็นความหนาวที่แทงถึงกระดูก เขาหันกลับอย่างรวดเร็ว แต่ขณะหันไปก็เห็นเงาดำยืนอยู่ห่างๆ เงานั้นสูงมาก มีรูปร่างเหมือนคน แต่ไม่ใช่คนธรรมดา วิทย์ตกใจมาก รีบส่องไฟฉายไป แต่ไม่เห็นอะไรเลย เขาคิดว่าคงเป็นเพียงเงาของเครื่องจักร จึงเดินต่อไปยังคลังวัตถุดิบ แต่ระหว่างทางรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามหลัง หันไปมองหลายครั้ง แต่ไม่เห็นใครเลย มีแต่ความมืดและความเงียบ พอถึงคลังวัตถุดิบ วิทย์รีบหยิบเครื่องมือที่ต้องการ ขณะกำลังหยิบของได้ยินเสียงก้องมาจากด้านนอก เป็นเสียงคนเดิน เสียงฝีเท้าดังชัดๆ บนพื้นคอนกรีต วิทย์คิดว่าคงมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเดินตรวจ แต่เสียงฝีเท้านั้นแปลก เดินช้าๆ และหยุดๆชะงักๆ วิทย์ลองเรียกดู มีใครอยู่หรือเปล่าครับ ไม่มีใครตอบ เสียงฝีเท้าก็หยุดไป บรรยากาศเงียบสนิท วิทย์รู้สึกขนลุกไปทั่วตัว เขารีบเก็บเครื่องมือเสร็จแล้วเดินออกจากคลังวัตถุดิบ ขณะเดินกลับเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก เหมือนมีคนเดินตามหลังเขาเพียงไม่กี่เมตร วิทย์หันไปดู ใช้ไฟฉายส่องไปข้างหลัง เห็นเงาคนยืนอยู่ในความมืด ห่างจากเขาประมาณ 10 เมตร เงานั้นยืนนิ่ง ๆ ไม่เคลื่อนไหว เหมือนกำลังจ้องมองเขา วิทย์ตะโกนถาม ใครอยู่ตรงนั้น เงานั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เดินแบบขาลากๆ เสียงฝีเท้าดังประหลาด ไม่ใช่เสียงฝีเท้าคนปกติ วิทย์รู้สึกหวาดกลัว หันหลังแล้ววิ่งกลับไปที่ไลน์ผลิต ขณะวิ่งได้ยินเสียงฝีเท้าดังตามมา เร็วขึ้นเรื่อยๆ วิทย์วิ่งเต็มที่ หัวใจเต้นรัว เหงื่อไหลไคลออกมา เมื่อถึงไลน์ผลิต เขาหันไปดู ไม่มีใครตามมา แต่ความรู้สึกว่ามีใครจ้องมองก็ยังอยู่ วิทย์กลับไปทำงานต่อ พยายามไม่คิดถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ไม่สามารถสมาธิได้ รู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังตลอดเวลา ทุกครั้งที่หันไปดูก็ไม่เห็นใคร แต่ความรู้สึกนั้นไม่หายไป ประมาณตี 2งานเสร็จ วิทย์เก็บของแล้วเตรียมกลับบ้าน ขณะเดินออกจากโรงงาน วิทย์ได้ยินเสียงเรียกชื่อเขา เป็นเสียงผู้ชาย เรียกว่า วิทย์ วิทย์ เสียงดังมาจากด้านในโรงงาน เป็นเสียงที่ไม่คุ้นเคย วิทย์หยุดเดิน หันกลับไปดู ไม่เห็นใครเลย เสียงเรียกดังอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม วิทย์รู้สึกกลัวมาก รีบเดินออกจากโรงงานอย่างรวดเร็ว ขณะขับรถกลับบ้าน วิทย์ยังคิดถึงเหตุการณ์คืนนั้น เขาเริ่มสงสัยว่าเรื่องราวที่คนงานคนอื่นเล่าอาจจะเป็นจริง วันถัดมาวิทย์ไปทำงานตามปกติ กะเช้า เขาถามเพื่อนร่วมงานเรื่องคืนที่แล้ว มีใครอยู่ในโรงงานล่วงเวลาหรือไม่ ทุกคนบอกว่าไม่มี มีแค่วิทย์คนเดียว ยามรักษาความปลอดภัยก็บอกว่าไม่ได้เดินตรวจตอนดึก วิทย์เริ่มรู้สึกขนลุก สิ่งที่เขาเห็นและได้ยินคืนนั้นคืออะไรกันแน่ สัปดาห์ผ่านไป วิทย์ได้รับมอบหมายให้ทำงานกะดึกอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว มีเพื่อนร่วมงานชื่อสมิธอยู่ด้วย ทั้งคู่ทำงานในไลน์การผลิตหลัก ไม่ต้องไปคลังวัตถุดิบ ประมาณเที่ยงคืน สมิธต้องไปห้องน้ำ เขาออกไปประมาณ 10 นาที แต่ไม่กลับมา วิทย์รอจน 1 ทุ่มครึ่งจึงไปตามหา เขาเดินไปที่ห้องน้ำเรียกชื่อสมิธแต่ไม่มีใครตอบ ประตูห้องน้ำเปิดอยู่ ข้างในมืดสนิท วิทย์เปิดไฟ พบว่าห้องน้ำว่างเปล่า ไม่มีสมิธ เขาออกไปหาสมิธทั่วโรงงาน เรียกชื่อดังๆ ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงเครื่องจักรดังอูอ่านในความมืด วิทย์เดินไปดูที่ลานจอดรถ รถของสมิธยังจอดอยู่ แปลกที่สมิธหายไปไหน โรงงานมีทางออกทางเดียว วิทย์กลับมาที่ไลน์ผลิต คิดว่าสมิธคงกลับมาแล้ว แต่ที่ไลน์ผลิตไม่มีใคร มีแต่เครื่องจักรที่ยังคงทำงาน เขาหยุดเครื่องจักรแล้วเรียกชื่อสมิธอีกครั้ง ในความเงียบวิทย์ได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงเหมือนคนร้องเบาๆ ดังมาจากไลน์ผลิตเก่า เสียงนั้นฟังดูเหมือนสมิธแต่แปลกๆ วิทย์เดินไปหาเสียง ใช้ไฟฉายส่องไปในความมืด ยิ่งเดินใกล้ เสียงร้องก็ดังขึ้น เป็นเสียงร้องเจ็บปวด พอส่องไฟฉายไปในมุมมืด วิทย์เห็นสมิธนั่งอยู่ใต้เครื่องจักรเก่า สมิธนั่งหันหลังให้ ศีรษะก้มลงไม่เคลื่อนไหว วิทย์เรียก สมิธ เธอทำอะไรอยู่ตรงนี้ สมิธไม่ตอบ ยังคงนั่งนิ่ง ๆ วิทย์เดินเข้าไปใกล้ วางมือบนไหล่สมิธ ใต้มือรู้สึกเย็นเฉียบ และสมิธไม่มีลมหายใจ วิทย์ตกใจ หันหน้าสมิธมาดู ใบหน้าของสมิธซีดเผือด ตาเปิดค้าง ปากเปิด วิทย์ร้องลั่น ถอยหลังอย่างรวดเร็ว เขาสะดุดล้มลง ไฟฉายตกหล่น ความมืดปกคลุมไปทั่ว ในความมืดมิด วิทย์ได้ยินเสียงเครื่องจักรเก่าเดินใหม่ เสียงโลหะเสียดสี ดังน่าสะเทือนใจ วิทย์คลานคลานหาไฟฉาย มือสั่นจนแทบจับไม่ได้ เมื่อเปิดไฟฉายได้ สมิธก็หายไปแล้ว มีเพียงเครื่องจักรเก่าที่หยุดนิ่ง วิทย์ลุกขึ้นมาแล้ววิ่งออกจากไลน์ผลิตเก่า เขาวิ่งไปที่โทรศัพท์ โทรแจ้งตำรวจและหน่วยกู้ภัย ภายใน 30 นาที เจ้าหน้าที่มาถึง พวกเขาค้นหาสมิธทั่วโรงงานแต่ไม่พบตัว ตำรวจซักถามวิทย์ให้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่วิทย์ไม่กล้าเล่าความจริงทั้งหมด กลัวไม่มีใครเชื่อ เขาบอกแค่ว่าสมิธหายไปขณะทำงาน การค้นหายังคงดำเนินต่อไปจนถึงเช้า แต่ไม่พบร่องรอย วิทย์กลับบ้านด้วยความหวาดกลัว นอนไม่หลับ เขาเริ่มคิดถึงคำเล่าของคนงานคนอื่นๆ โรงงานแห่งนี้อาจจะมีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่จริงๆ วันถัดมาข่าวการหายตัวของสมิธแพร่ไปทั่วโรงงาน เจ้านายประกาศปิดกะดึกชั่วคราวเพื่อค้นหาสมิธ คนงานหลายคนเริ่มเล่าเรื่องแปลกๆที่พวกเขาเคยเจอ บางคนเล่าว่าเคยเห็นคนแปลกหน้าเดินในโรงงานตอนกะดึก บางคนได้ยินเสียงคนร้องไห้ในห้องน้ำ บางคนรู้สึกเหมือนมีคนจับไหล่ตอนทำงานคนเดียว วิทย์ฟังแล้วรู้สึกขนลุก เพราะเรื่องพวกนี้คล้ายกับที่เขาเจอ สัปดาห์นี้ผ่านไป สมิธก็ยังไม่พบ ตำรวจเริ่มสงสัยว่าสมิธอาจจะถูกลักพาตัว แต่ไม่มีร่องรอยการบุกรุก และรถของสมิธก็ยังอยู่ เรื่องนี้กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใครแก้ได้ โรงงานเปิดทำการปกติ แต่ไม่มีใครอยากทำงานกะดึก
วิทย์ขอย้ายไปทำงานกะเช้า เจ้านายก็อนุญาต แต่ความทรงจำเรื่องคืนนั้นยังติดตามเขาไปเรื่อยๆ เขาฝันร้ายเกือบทุกคืน ฝันเห็นสมิธนั่งใต้เครื่องจักรเก่า ในฝัน สมิธหันมาดูเขา ตาเปิดค้าง ปากพยายามจะพูดอะไร วิทย์ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจทุกครั้ง เขาเริ่มไม่อยากไปทำงาน แต่ต้องไปเพื่อเลี้ยงครอบครัว เดือนหนึ่งผ่านไป คนงานคนหนึ่งชื่อวิชัยมาบอกกับวิทย์ วิชัยเล่าว่า ตอนกะดึก เขาได้ยินเสียงคนเรียกชื่อสมิธ เสียงดังมาจากไลน์ผลิตเก่า เป็นเสียงผู้ชาย วิชัยไปดูแต่ไม่เห็นใครเลย วิทย์ฟังแล้วรู้สึกกลัว คิดว่าอาจจะเป็นเสียงเดียวกับที่เขาได้ยิน อีกสัปดาห์นี้ต่อมา คนงานกะดึกคนอื่นก็มาเล่าเรื่องแปลกๆ พวกเขาเห็นเงาคนเดินในไลน์ผลิตเก่า บางครั้งเห็นไฟวูบวาบในไลน์ที่ไม่มีไฟฟ้า บางครั้งได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงาน แต่ไม่มีไฟฟ้า เรื่องราวเหล่านี้แพร่ไปทั่วโรงงาน คนงานเริ่มกลัว หลายคนลาออกไม่อยากทำงานในโรงงานแห่งนี้อีก เจ้านายเริ่มกังวล กำลังคนลดลง การผลิตล่าช้า เขาจึงตัดสินใจจ้างหมอผีมาดูโรงงาน หมอผีคนนั้นชื่อครูบุญ เป็นคนแก่ที่มีชื่อเสียง ครูบุญมาดูโรงงานตอนกลางวัน เดินไปรอบๆ เขาบอกว่าโรงงานนี้มีพลังงานลบแรงมาก มีพลังงานลบแรงมาก มีวิญญาณที่ตายอย่างไม่สมหวังค้างอยู่ ครูบุญชี้ไปที่ไลน์ผลิตเก่า บอกว่าที่นั่นเป็นจุดรวม วิญญาณของคนที่เสียชีวิตในโรงงานมารวมตัวกันที่นั่น พวกเขาไม่ยอมไปไหน เพราะยังมีความคิดค้างคาใจ สมิธอาจถูกวิญญาณเหล่านั้นดึงไป ครูบุญแนะนำให้ทำพิธีไหว้วิญญาณ เพื่อให้พวกเขาไปสู่สุคติ เจ้านายตกลง จัดพิธีขึ้นในวันเสาร์ วันทำพิธี คนงานมาร่วมกันหลายคน รวมทั้งวิทย์ ครูบุญจุดเทียนธูปวางอาหารเตรียมของไหว้ เขาเริ่มสวดมนต์เรียกวิญญาณให้มาร่วมพิธี ขณะสวดมนต์อากาศในโรงงานเปลี่ยนไป เย็นลงจนคนงานหลายคนสั่นหนาว ลมพัดแรง แม้ว่าจะไม่เปิดประตูหน้าต่าง เทียนไหวในไลน์ผลิตเก่า ไฟสั่นไหว ครูบุญบอกว่าวิญญาณมาแล้ว พวกเขาต้องการอะไร จู่ๆมีเสียงแปลกๆดังขึ้น เป็นเสียงคนหลายคนพูดพึมพำฟังไม่ชัด วิทย์รู้สึกขนลุก เสียงหนึ่งในนั้นคล้ายเสียงสมิธ ครูบุญถามวิญญาณว่าต้องการอะไร เสียงพึมพำดังขึ้น ครั้งนี้ชัดเจนขึ้น อยู่ ที่นี่ ไม่ไป ครูบุญอธิบายให้วิญญาณฟังว่าการยึดติดโลกนี้ไม่ดี ควรไปสู่ภพหน้าเพื่อความสงบสุข แต่เสียงพึมพำกลับดังขึ้น ฟังดูโกรธแค้น ไม่ ไป ที่นี่ บ้าน ลมพัดแรงขึ้น ของบนโต๊ะไหว้กระเด็นไปมา คนงานหลายคนเริ่มกลัว ถอยออกจากไลน์ผลิตเก่า ครูบุญยังคงสวดมนต์ พยายามโน้มน้าวให้วิญญาณไป จู่ๆไฟฟ้าในโรงงานดับหมด มืดสนิท มีแต่แสงเทียนที่สั่นไหวเป็นจุดๆ ในความมืดมิด ได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากหลายทิศทาง เสียงเครื่องจักรเก่าเดินใหม่ แม้ว่าจะไม่มีไฟฟ้า คนงานร้องตกใจ วิ่งหนีออกจากโรงงาน วิทย์อยากวิ่งตามแต่ขาแทบไม่มีแรง ครูบุญยังคงนั่งสวดมนต์ไม่ยอมถอย ในความมืด วิทย์เห็นเงาดำหลายตัวเคลื่อนไหว พวกเขาเดินเข้ามาใกล้ เป็นรูปร่างของคน หนึ่งในนั้นมีรูปร่างคล้ายสมิธ วิทย์ตะโกนเรียก สมิธ สมิธ เธออยู่ที่นี่หรือเปล่า เงาที่คล้ายสมิธหยุดเคลื่อนไหว หันมาทางเขา ในแสงเทียนที่สั่นไหว วิทย์เห็นใบหน้าของสมิธ หน้าซีดเผือด ตาเปิดค้าง เหมือนตอนที่เห็นใต้เครื่องจักร สมิธเดินเข้ามาใกล้ ปากขยับเหมือนจะพูดอะไร วิทย์ ช่วย ฉัน ออกไป วิทย์รู้สึกเศร้าและกลัวปนกัน เพื่อนของเขาติดค้างอยู่ที่นี่ ฉันจะช่วยเธอ แต่เธอต้องไปกับครูบุญ สมิธส่ายหน้า ไม่สามารถ พวกเขาไม่ให้ วิทย์มองไปรอบๆ เห็นเงาดำอื่นๆ ล้อมรอบ พวกเขาดูโกรธแค้น ไม่อยากให้สมิธไปไหน ครูบุญลุกขึ้น เดินเข้ามาใกล้ วิญญาณทั้งหลายฟังข้า การยึดติดโลกมนุษย์จะทำให้เจ็บปวด ควรปล่อยวาง เงาดำทั้งหลายเคลื่อนไหวอย่างคึกคัก ดูไม่พอใจ เสียงพึมพำดังขึ้น ที่นี่ บ้าน ไม่ไป ครูบุญสวดมนต์ดังๆ เสียงก้องไปทั่วโรงงาน แสงสีขาวปรากฏขึ้นรอบตัวครูบุญ เงาดำทั้งหลายถอยห่าง ดูเหมือนกลัวแสงนั้น สมิธเดินเข้ามาใกล้แสงสีขาว วิทย์ ขอบคุณที่พยายามช่วย ฉันต้องไปแล้ว วิทย์น้ำตาไหล ไปเถอะสมิธ ไปสู่ที่ที่ดี สมิธยิ้มเศร้าๆ ค่อยๆ จางหายไปในแสงสีขาว เงาดำอื่นๆ ดูแปรปรวน บางตัวเริ่มเข้าใกล้แสง บางตัวยังคงถอยห่างไม่ยอมไป ครูบุญสวดมนต์ต่อไป พยายามโน้มน้าวให้ทุกวิญญาณไป ใช้เวลานานกว่าชั่วโมง ในที่สุดเงาดำทั้งหลายก็ค่อยๆ หายไป ไฟฟ้าในโรงงานกลับมา ทุกอย่างกลับเป็นปกติ วิทย์นั่งทรุดลง เหนื่อยล้าทั้งกายและใจ ครูบุญบอกว่าพิธีสำเร็จ วิญญาณส่วนใหญ่ไปแล้ว แต่ยังมีบางตัวที่ยังไม่ยอมไป อาจต้องทำพิธีอีก จากวันนั้นมาเหตุการณ์แปลกๆ ในโรงงานลดลงมาก ไม่มีใครเห็นเงาดำหรือได้ยินเสียงแปลกๆ อีก แต่บางครั้งยังมีคนงานรายงานว่าอากาศเย็นผิดปกติ บางครั้งได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ในห้องน้ำ วิทย์ยังคงทำงานในโรงงาน แต่เปลี่ยนเป็นกะเช้าตลอด เขาไม่เคยลืมเหตุการณ์คืนนั้น และการที่ได้เห็นสมิธครั้งสุดท้าย ร่างกายของสมิธไม่เคยพบ แต่วิทย์เชื่อว่าเพื่อนของเขาได้ไปสู่สุคติแล้ว
เดือนต่อมา โรงงานมีการปรับปรุงใหญ่ ลายผลิตเก่าถูกรื้อถอน สร้างลายใหม่แทนที่ เจ้านายบอกว่าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต แต่คนงานต่างก็รู้ว่าเพื่อกำจัดความทรงจำที่เลวร้าย การปรับปรุงใช้เวลา 3 เดือน ในช่วงนั้นไม่มีเหตุการณ์แปลกๆ พอโรงงานเสร็จใหม่ บรรยากาศก็ดีขึ้นมาก คนงานใหม่เข้ามาทำงาน ไม่รู้เรื่องราวในอดีต วิทย์บางครั้งก็เล่าให้เพื่อนใหม่ฟัง แต่หลายคนไม่เชื่อ คิดว่าเป็นแค่เรื่องแต่ง วิทย์ไม่โกรธ เขาเข้าใจว่าคนที่ไม่เจอจะไม่เชื่อ แต่เขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นจริง และเขาจะไม่มีวันลืมเสียงเรียกชื่อในความมืด เสียงฝีเท้าที่เดินตาม และใบหน้าซีดเผือดของสมิธ บางคืนที่นอนไม่หลับ วิทย์ยังคิดถึงเรื่องนั้น สงสัยว่าทำไมโรงงานแห่งนี้ถึงเป็นที่รวมวิญญาณ อาจเพราะความเศร้าโศกของคนที่เสียชีวิตอย่างไม่สมหวัง หรืออาจเพราะพลังงานลบที่สะสมมานาน แต่สิ่งสำคัญคือ ตอนนี้ทุกอย่างสงบแล้ว ปีหนึ่งผ่านไป วิทย์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน เขาดูแลคนงานใหม่ ให้คำแนะนำเรื่องความปลอดภัย บอกให้ระวังอุบัติเหตุ ไม่ให้เหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นอีก โรงงานดำเนินไปด้วยดี ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆ แต่วิทย์ยังคงรู้สึกได้ว่าที่ไหนสักแห่งในโรงงาน ยังมีสิ่งที่มองไม่เห็นแฝงอยู่ เป็นความทรงจำ ความเศร้าโศก และความอาลัย ที่ไม่อาจลบล้างได้ด้วยการปรับปรุงโรงงาน แต่อย่างน้อยก็ไม่มีการรบกวนอีกแล้ว คนงานทำงานอย่างปลอดภัยและมีความสุข วิทย์พอใจกับสิ่งนี้ เพราะเขาไม่อยากให้ใครต้องเจอสิ่งที่เขาเจอ ความกลัว ความสับสน และการสูญเสียเพื่อน วันหนึ่ง มีคนงานใหม่ชื่อสมศักดิ์มาทำงาน เขาถูกจัดให้ทำงานกะดึก เพราะขาดคน วิทย์เตือนให้สมศักดิ์ระวัง อย่าทำงานคนเดียว ถ้ามีอะไรแปลกๆ ให้รีบโทรหา สมศักดิ์หัวเราะ บอกว่าไม่กลัวผี วิทย์ไม่พูดอะไรเพิ่ม แต่ใจก็กังวล คืนแรกที่สมศักดิ์ทำงานกะดึก ผ่านไปด้วยดี เขาโทรมาบอกวิทย์ว่าไม่มีอะไรแปลกๆ วิทย์โล่งใจ คิดว่าคงไม่มีปัญหาแล้ว แต่คืนที่สอง สมศักดิ์โทรมาตอนตี 1 เสียงเขาสั่น บอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงคนเดิน และเสียงเครื่องจักรในไลน์เก่า แต่ไลน์เก่ารื้อแล้ว ไม่น่าจะมีเครื่องจักร วิทย์รู้สึกหนาวซ่า บอกให้สมศักดิ์ออกจากโรงงาน อย่าอยู่คนเดียว ออกมารอข้างนอก สมศักดิ์ตกลง แต่พอจะออกไป ประตูหลักล็อกเอง เขาไม่สามารถออกได้ ติดอยู่ในโรงงาน วิทย์บอกให้เขาหาที่ปลอดภัย รออยู่จนเช้า สมศักดิ์ไปซ่อนในห้องพักคนงาน ล็อกประตูใส่กุญแจ เขานั่งโทรคุยกับวิทย์ไปเรื่อยๆ เพื่อให้กำลังใจ
แต่ประมาณตี 2เสียงในสายเริ่มเบา สมศักดิ์พูดว่า มีใครมาแล้ว แล้วสายก็ตัด ไม่ว่าวิทย์จะโทรกลับไปกี่ครั้งก็ไม่รับ วิทย์รีบแต่งตัวขับรถไปโรงงาน ระหว่างทางเขาโทรแจ้งเจ้านายและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทุกคนรีบไปที่โรงงาน พบว่าประตูหลักเปิดแล้ว พวกเขาเดินเข้าไปหา พบสมศักดิ์นั่งอยู่ในลายผลิตใหม่ เขานั่งหันหลังให้ไม่เคลื่อนไหวเหมือนเคย วิทย์เดินเข้าไปใกล้ วางมือบนไหล่สมศักดิ์ อีกครั้งร่างกายเย็นเฉียวไม่มีลมหายใจ สมศักดิ์จากไปแบบเดียวกับสมิธโดยไม่มีใครรู้สาเหตุ วิทย์รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในโรงงานยังไม่หมดไป มันยังคงหิวกระหายวิญญาณของคนเป็น และจะไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่มันต้องการ วิทย์ตัดสินใจลาออกจากโรงงาน ไม่อยากเสี่ยงอีกแล้ว เขาย้ายไปทำงานที่อื่น ไม่เคยกลับมาที่โรงงานแห่งนั้นอีก ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ